วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยเนาะ เป็นวันพระเป็น วันธรรมสวนะ นะคือปกติก็ วัดทั่วไป ก็ไม่ได้แสดงธรรมทุกวันหรอกครูบาอาจารย์ก็แสดงธรรมวันพระนี่แหละก็เรียกวันธรรมสวนะวันที่ฟังธรรม อันนี้ก็เพิ่งมาคิดได้เดี๋ยวนี้แหละ เพื่อนมาทำ มาคารวะกับญาติโยมมาคารวะก็เลยอยากจะ พูดถึงคาถา ที่ อาตมาได้ให้ไปเนี่ยนะ บางทีก็บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ ถ้ารู้แล้วก็ รู้ซ้ำอีกก็ไม่เป็นไรนะ ยะสะปะปังกตังกมังกุสเลนดับหิยติโซมังโลกังปภาเทติอัปภามตโตวัญจติมา อันนี้เป็นพระคาถาของพระองคุลิมาน นะ องคุลิมานพวกเราก็พอจะทราบกันอยู่เนาะว่าท่านได้ฆ่าคนตั้งเกือบพันนะ ทีนี้พระองค์ทรงโปรด ท่านแล้วก็ท่านก็ได้มาบวชแล้วไปทำสมาธิภาวนา ทำแล้วมัน บาปนะ ซึ่งมันเคยทำมาแล้วก็เรานะ ถ้าสำนึกระลึกได้มันจะมารบกวนทันทีเลยนะ รู้สึกละอายไง อายคนที่ฆ่าคนแรกเป็นอย่างไรระลึกได้หมดเลยระลึกฆ่าคนแรกเขามีความเจ็บปวดอ้อนวอนขอร้องยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็เห็นภาพ พวกเรานี่ก็เถอะทำสมาธินะไออดีตต่างๆที่พวกเราเคยทำมาเนี่ยนะมันก็จะชัดเจนไปหมดเลยนะพวกเรา นะแม้แต่อยู่ที่ไหนก็ช่างว่างั้นเถอะ แต่มันเป็นสัญญาอารมณ์ไม่ได้หมายถึงว่าเราไปเห็นจริงๆแต่มันชัดเหมือนกับเราเหาะมองดูอะไรต่างๆแหละแต่จริงไม่ใช่ นะ มันเป็นสัญญาอารมณ์อันนี้ท่านก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะ นั่งสมาธิไม่ได้โอ้ยวุ่นวายมากเลยบางทีก็เหมือนกับมีคนจะมาฆ่าเป็นกลุ่มเลยนะ พระองค์ก็เสด็จไปโปรดไง สิ่งใดที่มันผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปว่างั้นเถอะ บาปไม่ดีทั้งหลายมันผ่านแล้วคือผ่านไป เหมือนกับใบไม้ที่มันร่วงจากต้นมาแล้วอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะกลับคืนได้ว่างั้นเถอะ อย่าไปคำนึงอย่าไประลึกถึงตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติให้ปัจจุบันเนี้ย นะท่านก็ได้กำลังใจจากพระพุทธเจ้า บำเพ็ญเพียรไม่นานท่านก็สำเร็จ พอสำเร็จท่านก็จึงมีคาถาบทนี้ขึ้นมาไง ผู้ใดทำบาปใช่ไหมจะสะปาปังไง ผู้ใดทำบาปชั่วนะอันเลวทราม นะ ทำแล้วระลึกได้แล้วก็หยุดการกระทำนั้นภาษาบ้านเราเนี่ยนะหยุดการกระทำบาปนั้นแล้วก็มา ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่องว่างั้นเถอะผ่องใส ก็เหมือนกับ พระจันทร์ที่พ้นแล้วจากเมฆหมอกจะนั่นใช่ไหม พระจันทร์วันเพ็ญถ้าไม่มีเมฆหมอกมันจะสวยงามในท้องฟ้าน่ะนะอันนี้เป็นพระคาถาของพระองคุลิมานทีนี้ ประเด็นก็คือสำคัญก็คือประเด็นที่ว่าพวกเราได้ทำบาปถึงขนาดท่านไหม พวกเราที่ทำบาปทำกรรมมันหนักกันชั่วเหมือนท่านไหม ไม่นี่ หรือว่ามีคนจะทำมากกว่าท่านมีไหมฆ่าคนมีไหมไม่เลยนะพวกเราที่อาตมาสังเกตดูนี่นะ พวกเราก็ไม่ได้ทำบาปขนาดนั้น เราจะไม่บรรลุง่ายกว่าท่านหรือพวกเราลองพิจารณาดูนะ เรามันน่าจะปฏิบัติง่ายกว่าท่าน <coughs> ดับแล้ว เมื่อวานก็ดับตั้งหลายอันนะเมื่อวานเนี่ย พูดถึงน้ำไหลไฟดับ นะ <coughs> พวกเราไม่ได้ทำบาป ขนาดนั้นเราน่าจะได้บรรลุอยู่นะอาจารย์ว่านั้นมาว่าใช่ไหม เพียงแค่ ใส่ใจตัวเองแค่นั้นแหละนะพวกเรารู้ไหมว่า ทำไมพวกเรารู้ภายนอกเยอะแยะมากมายอะ ฮะทำไมพวกเราเรียนรู้ภายนอกลองไปนับดูนะว่าที่พวกเรารู้อะไรบ้างเนี่ยนะแค่อยู่ที่นี่ก็โอ้เยอะแยะมากมายแล้ว นะทำไมรู้ อ๋อเพราะว่าเราเรียนรู้ไงตาเราก็เห็นข้างนอกหูก็ฟังข้างนอกตาหูจมูกลิ้นกายใจเรารับรู้ข้างนอกหมดเลย แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันมีอยู่3อย่างเองนะพวกเรา มันน่าจะเห็นเร็วนะ3อย่างนะแต่อันเป็นหมื่นเป็นพันเป็นล้านเนี่ยพวกเราสามารถรู้ได้เพราะเราสนใจใส่ใจ อย่างที่ว่านี่แหละตาหูจมูกมันรับข้างนอกมันเลยแล้วก็รู้ภายนอกเนี่ยแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันมีแค่3อย่างเอง3อย่างก็คือ อารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์หรือเฉยๆนี่แหละนะสุขทุกข์ก็พวกเราก็รู้อยู่แล้วมาจากไหนมาจากทุกข์มาจากทำความชั่วความผิด ทำความดีก็คือสุขทำความชั่วก็คือทุกข์อย่างเงี้ยหรือเฉยๆอย่างเงี้ยนะ นะพวกเรานะ3อย่างเนี่ยท่านถึงบอกว่าทำไมท่านรัดนิ้วมือเองรัดนิ้วมือก็ได้สำเร็จนะเพราะมันไม่รู้ได้ไงก็3อย่างเองเนี่ยนะท่านว่าอย่างเงี้ย ได้สำเร็จเพราะมันน้อยนิดเดียวเอง นะแล้วไม่ได้หมายถึงต้องรู้หมดเลยนะพวกเรานะรู้อารมณ์เนี่ยอันเดียวเลยเพียงแค่บอกว่าอารมณ์ดีก็ช่างอารมณ์มีความสุขเงี้ย พอมันเกิดขึ้นเราก็จะรู้ว่าอ๋อพอเกิดขึ้นเราก็จะยินดีเราก็จะคิดในเรื่องของสุขความสุขไง เวลาทุกข์มาเราก็คิดแต่เรื่องของความทุกข์งี้นะ แต่ที่ว่าสุขทุกข์เนี่ย มันอยู่อย่างนั้นตลอดไปไหมอย่างนี้นะ สุขมันก็ดับเนาะอย่างนี้นะไม่ต้องพูดถึงว่าเที่ยงไม่เที่ยงเนาะอ๋อมันก็ดับเวลามันความสุขมันดับเนี่ยนะเราก็จะไม่คิดในเรื่องของความสุขนะพวกเรานะเวลาความทุกข์มาเราก็คิดถึงเรื่องความทุกข์กันนะ แค่นี้เอง แล้วที่ว่าเนี่ยมันเกิดกี่ครั้งที่เกิดกับพวกเราเนี่ยนะ กี่ครั้ง โกรธเกลียดเทียดชังรักชอบนี่เกิดกี่ครั้ง นับไม่ถ้วนใช่ไหมเอาทำไมไม่รู้ทั้งที่มันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับทำไมไม่รู้นี่นะอ๋อเพราะว่าขาดสติไงสติแปลว่าระลึกได้นะ พออารมณ์ โกรธเกิดขึ้นเงี้ย เราก็จะรู้ว่าอ๋อตรงที่ส่งเสริมความโกรธให้มันนานก็คือจิตไง จิตก็จะคิดส่งเสริมมันอย่างนั้นมันอย่างงี้มันอย่างงี้พออารมณ์นั้นหายทำไมไม่คิดอีกอ่ะ ทำไมไม่คิดเหมือนเดิม อันนี้อาตมาก็พูดให้โยมเลยนะตรงๆเลยนะ โยมมีปัญหาทางครอบครัวก็โทรมาระบาย อาจารย์ก็ไม่สอนธรรมะนะ พูดไปแล้วอาจารย์ก็โยม รักษาไว้นะ รักษาอะไรอาจารย์ รักษาความโกรธคุณอย่าให้มันดับมันมาว่าอย่างนี้นะ หัวเราะก้ากเลยนะหัวเราะก้ากเลยหายโกรธเลย พอมันดับเดี๋ยวนั้นนะอาจารย์ก็บอกว่าโยมคิดอีกสิคิดอะไรอาจารย์คิดเหมือนเมื่อกี้นี่เหมือนที่คุณคุยกับอาจารย์เนี่ยนะมันคิดไหมพวกเรา อารมณ์ดับอารมณ์โกรธดับแล้วมันจะคิดเหมือนเดิมไหมมันก็ไม่คิดอย่างนี้นะ เนี่ยแค่นี้เองนะพวกเรา นะทำไมเขาหายโกรธเพราะว่าเขาเอาจิตมาอยู่กับคำคิดคำพูดของอาจารย์นี่ไง ก็คำดิ เนี่ยทีนี้คำว่าสติแปลว่าระลึกได้ไง ความโกรธเกิดขึ้น นะแล้วมันดับอย่างเงี้ยก็เห็นด้วยไง อ๋อ ดูที่เมื่อกี้นี่โอ้ยรุนแรงร้อนแรงมากๆมันก็ยังหายอย่างนี้นะพวกเรา ครั้งเดียวแค่นั้นนะอันนี้ขอโทษอันนี้พลังของสมาธินะถ้ามีพลังของสมาธิมันจะมีสติสัมปชัญญะเป็นอัตโนมัติมันก็จะเห็นแล้วก็ครั้งเดียวเลยนะครั้งต่อไปไม่เอาอีกแล้ว ทำไม ก็มันจะดับอยู่ดีอย่างเงี้ยเราจะไปทำไมต้องไปทุกข์ให้มันทุกข์กว่าจะดับอย่างนี้นะเพียงแค่เห็นแค่นั้นแหละมันก็หายแล้วไม่เกิดอีกแล้วทำไมมันเรื่องเดิมๆมันน่าเบื่อมันน่านาย ไม่งั้นพระเจ้าจะตรัสเลยนิพพิทาเหรอ ไวยพจน์แห่งนิพพานน่ะนะที่ว่าคำพูดแทนกันได้เนี่ยนะ นิไวยพจน์แห่งนิพพานน่ะนิพพิทาพวกเรารู้ไหมว่าแปลว่ามันเบื่อเบื่อนายอย่างนี้นะโอ้ยเบื่อเบื่อเบื่อ นะ เบื่อหน่ายว่างั้นเถอะพอเบื่อหน่ายมันก็ไม่สนใจใส่ใจแล้วคนเบื่อกันเห็นหน้ากันอยากจะมองกันไหมจะไปยิ้มให้กันไหมเปล่าไม่มองเลยอย่างนี้นั่นแหละนั่นแหละอันนี้เทียบไม่ฟังอ่ะนะ นี่แค่นั้นเองนะพวกเราโกรธเกิดขึ้นเอาก็เห็น พอความโกรธเกิดขึ้นอยู่เฉยๆทีเนี้ย พอเฉยๆสักพักหนึ่งความรักเกิดขึ้นเงี้ย มันก็เห็นอีก ถ้าอย่างนั้นถ้ามันเที่ยงนะพวกเรานะพวกเราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกสามีภรรยาน่ะนะใช่ไหม ครอบครัวหรือว่าคนทำงานกับร่วมกันนี่นะถ้ามันความโกรธมันเป็นอย่างนั้นตลอดไปเนี่ยพวกเราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก นะมันหมดอายุมันดับของมันเองแต่ว่ามันเกิดขึ้นทุกเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วดับแต่เราทำไมไม่รู้อย่างเงี้ยไม่รู้เท่าทัน เสียเวลาไหมทั้งที่มันจะดับอยู่อย่างนี้นะแล้วก่อนจะดับมันก็เป็นสร้างกรรมไปแล้วถ้าเป็นส่วนดีก็สร้างกรรมดีส่วนไม่ดีก็สร้างกรรมที่ไม่ดีกรรมทั้งสองอย่างดีไม่ดีมันเป็นวิบากก็เรียกกับผลของกรรมไงก็กลับมาเกิดอีกเกิดอะไรก็เกิดอารมณ์นี่แหละอย่างนี้นะ อันนี้นี่ฝากไว้ว่า องคุลิมานท่านทำบาปมากนะฆ่าคนเกือบ1,999แต่ท่านยังกลับตัวกลับใจเป็นพระอรหันต์ได้โอ้ยพวกเราไม่ได้ทำบาปเรื่องขนาดนั้นนี่น่าจะปฏิบัติง่ายกว่าท่านอันนี้ก็ขอฝากไว้นะ ไม่ได้ยากเลยนะกลับมาดูตัวเองกลับมาดูตัวเองก็ไม่ใช่อะไรหรอก อยากจะดูอยากจะเห็นตัวเองนะให้ดูลมหายใจ ถ้ารู้ลมหายใจเนี่ยนะ เริ่มต้นมันก็จะความค่อยๆสงบสงบลมหายใจก็จะแผ่วเบาด้วยนะ เบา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 จนก็ถึงที่สุด นะก็คือลมหายใจหมด ลมหายใจหมดไม่ตายเลยไม่ตายเหลือแต่ผู้รู้ รู้ก็ไม่มีตัวไม่มีตนอะไรมีรู้เฉยๆนะพวกเรานะ รู้เฉยๆอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นไหม แม้แต่ผู้รู้ก็ไม่มีตัวมีตนอารมณ์ต่างๆก็ไม่มีตัวมีตน พวกเราสร้างมันมีตัวมีตนเองนะโกรธก็นึกถึงหน้าคนโกรธนะ จริงๆมัน สมมติว่าโกรธเมื่อวานถ้าเราไม่นึกก็ไม่มีความรู้สึกอีกนะ เกิดจากตัวเราเองหมดเลยว่างั้นเถอะอันนี้ขอฝากไว้ว่า นะให้กำลังใจว่าพวกเราสามารถที่จะ ประพฤติปฏิบัติ ให้บรรลุได้นะเอาละมันหมดแมตช์อีกแล้ว เอาละพอแล้วหมดแล้ว ได้พอเลยเหรอ โอเคโอเค ขอโทษไม่มันหิวข้าว ไม่มันหิวข้าวมันก็เลยดับ ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะเอโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเท ขาโยโกมภวะอภิวาทนาเส เรสเนจังวุฒธาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาโทคารโรกพยาเวราโสกาสตุจุปัทวะอเนกาหันตรายาปิวินัสสันตุตเตทัสสะชัยเสเทธนาราพังโสทิภาคยาสุขังพลังเสริอายุจวันโนจะโพ คังวทินจยัสวาสันตวันสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ขันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต